เท่าถ้าผมเสียก่อนขาร่วงดูลดลงสิบเท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่ง้อโชค
ไดกินคุ้มดีมีคืน คืน wallet สูงสุดมูลค่า สามพันสองร้อย บาท คุ้มง่ายแค่ลงทะเบียนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
สารพิษในบุหรี่ลอยได้ไกลกว่า สิบ เมตร ทางที่ดีคือหยุดสูบ สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
การผจญภัยของเจ้าตัวน้อย ก้าวแรกในการเรียนรู้และเติบโต กับบททดสอบมากมายเพื่ออยู่รอดในป่าใหญ่ สุดยอดสารคดีสุดสัปดาห์ เด็กใหม่แห่งโลกกว้าง New Kids in the Wild ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์เวลาตีสามสิบสี่นาทีที่ช่อง เจ็ด เอช ดี อัปเดตข่าวใหม่ ตรงประเด็น เชื่อถือได้ เปิดโทรศัพท์มือถือเข้ามาเท่านั้นโอ้โห คลิปเพียบ ล่าสุดรู้ตัวชายคนที่ก่อเหตุแล้วนะคะ สดในห้องข่าวภาคเที่ยงกฤษดา นวลมี เหมือนฝันประสานพาณิชย์พร้อมเล่าข่าวไม่ตกกระแส ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
คุณเดียวอยู่บ้านหลังนี้ดีแล้วหมั่นทำบุญถวายเครื่องเซ่นเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ
ผีเผลอที่ไหนมี
นั่นดิ อาม่าก็ไม่อยู่เป็นเพื่อนเลยนะ ไม่แต่ว่าอาม่าเป็นผีอีกแล้วล่ะสิบางทีเดี๋ยวก็สงสัยเหมือนกันนะคะ
ติดตามชม มนต์การบันดาลรัก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี
รายการการ์ตูนดังสุดสัปดาห์หนึ่งชั่วโมงเต็มกับสี่สุดยอดการ์ตูนสุดมันส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นพร้อมเสียงภาษาไทย อุลตร้าแมน New Generation Star The Idol Master Mini Life Mask Rider Kick ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เจ็ดนาฬิกาตรงทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ในรายการการ์ตูนดังสุดสัปดาห์ทางช่อง
ว่าแซ่บบ่
เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ที่นี่ที่เดียว
มันดูดมือมันบ่ได้ ดูดคือเขาวะ ฮะ
สนุกสุดมันไปกับไอ้แมง บททดสอบครั้งใหญ่อุบัติเป็นมหาสงครามที่ดุเดือด
ก่อนบาทหนึ่งก่อนเด้อ
เรื่องสไปเดอร์แมน Far From Home ยอดภาพยนตร์นานาชาติทุกวันอาทิตย์เวลา
ยาย ยายหมุนมือสิ
สิบนาฬิกาช่อง เจ็ด เอช ดี
ว่าไงวะ
ใหม่รสดีซุปก้อน
แหว
ผสมผสานสูตรเดียว
เ
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
ในกระกล้าเคยสิล่ะ เคยเห็นสิ ยายไปเห็น
เห็นอยู่
เห็นใจว่าอยู่เรียนไม่บอกดูใจยายเลย
เดียว นมเปรี้ยวดัชมิล four in one Micro Active รวมประโยชน์
กินก่อน
และน้ำผลไม้รวมใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตมีวิตามินบีหนึ่ง
ไม่กินก่อน
บี สองซี
กินแล้ว
ดัชมิล
แล้วคือบอกว่าไม่กินเลยเอาไปไว้แล้ว
ลูกเนี่ย
อยาก
เสีย
แต่โรงงาน
ใส่ตู้เย็นไว้
เปิดหมดเลส
ใช้ตู้เย็นเลย
หลังบ้าน
ความอร่อย
นี่คือยางกัน
ที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ
น้ำสลัด นี่ตัวนี้ อืมอุก่อน อุก่อน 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 อุก่อนอิ่มก่อน
หนังยังว่าติดอยู่
ตัวที่
หืม
ตัวที่สอง
มีเรื่องผีก็ดีเหมือนกันนะทำให้ลูกสองคนเป็นห่วงมาหาสองวันติดกันเลย แม่หยุดตัดพ้อต่อว่าพวกเราก่อนได้ไหมคะ เราสองคนมีเรื่องสำคัญจะบอกแม่จริงๆนะ เรื่องอะไร
เลย
เนาะ
เดี๋ยว
มา
นอน
ถามหาเขาทำไม
นอนดีแบบนี้
แสดงว่า เขายังอยู่เหรอคะ
แซ่บ
ก็อยู่สิเมื่อวานพวกแกสองคนมาก็เจอเขาไม่ใช่เหรอ
ตาม
อยู่ไม่แม่ดูสิ
เออ คือ เมื่อวานผมอ่านข่าวในเน็ตนะครับ
แดงเขียว
แล้วผมเจอข่าวนี้ครับ
สิบล้อขยี้ดับแรงงานสาวต่างด้าวขณะปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าว
พวกเราสองคนจำจักรยานคันนี้ได้ ว่าเป็นคันที่แม่ขยินเอาไว้ซื้อกับข้าว แสดงว่า ขยินตายแล้วนะคะแม่ ขยิน จักรยานไปไหนใช่ไหมคะ
อืมมันพังนะคะ หนูเลยเอาไปส่งซ่อม
ดีแล้วมาเอาตังค์ที่ฉันนะ แล้วก็ถ้าคราวหน้า มาจากตลาดนั่งมอเตอร์ไซค์กลับมานะไม่ไกลรู้ไหม
ค่ะ
สถานีตำรวจใช่ไหมคะ แม่รู้ตั้งแต่วันนั้น ว่าขยินตายไปแล้ว พอแน่ใจว่าใช่แม่ก็รีบไปชี้ตัวศพแต่ไม่รู้จะติดต่อกับญาติเขายังไง ก็เลยให้พระท่านทำพิธีให้เสร็จภายในวันเดียว จะได้ไม่เอิกเกริกเพราะถ้าคนแถวนี้รู้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่อีก รู้ทั้งรู้แล้วแม่ทนอยู่กับผีมานานขนาดนี้ได้ไงคะเนี่ย ก็แม่ไม่ได้คิดว่าเขาหญิงเป็นผี แม่คิดว่าเขาเป็นคนคนหนึ่ง อยู่คนเดียวที่ไหนแล้วจะคะหลวงพ่อถ้าหญิงก็อยู่ด้วย ที่เขากลับมาอยู่กับแม่ ก็คงเพราะยังห่วงอยู่ โอ้ วันเกิดพี่สอนน่ะลูกๆเขาจะพาไปเลี้ยงที่ไหนกันล่ะจ๊ะ ไม่ได้ไปไหนหรอกเขาติดงาน
เห็นงานสำคัญกว่าแม่เนี่ยนะ
แล้วเขาก็คงรำคาญคนข้างบ้านที่ชอบมาวุ่นวายกับแม่ เขาเองก็คงรู้ว่าแม่ไม่กลัว
เอา
ถึงได้อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้
เอา เลือดแตก ไป
ก็ผีก็คือผีนะครับแม่
อ่าปากเลือดแตก
ผีจะมาอยู่ร่วมกับคนได้ยังไงอะ
โอ้ ยเราจะกินน้องไหมล่ะ
ก็กินมื้อเช้านี่ไม่ต้องว่าก็กิน
ไม่ต้อง
ก็อิ่มได้
ไป
ผีไปอยู่ร่วมบ้านกับแม่ไม่ได้นะ
กินละ
กินน้องมึง
ไป
ต้องอยู่ก่อนคน
กินได้ไหมล่ะครับ
ผีก็ต้องอยู่ก่อนผีสิ
ครับ เพื่อนครับเออ ไอ้เพื่อนครับ ตาครับ ดูแลครับ
ให้หญิงไม่ต้อง เดี๋ยวฉันคุยกับลูกเอง ไหนบอกมาสิว่า
ว้า
ถ้าไล่เขาหญิงไปแล้วแม่จะอยู่กับใคร
ว้า ว้า
หรือว่าลูกสองคนจะกลับมาอยู่กับแม่ที่บ้านนี้
ว้า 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 ทำเลย ทำเลย
หรือว่าจะเอาแม่ไปอยู่ด้วย ไหนใครเสนอตัว
ทำเลยเลย
คือ
ทำเลยเลย ทำเลยเลย
พอดีว่า ฉันลูกยังเล็กอะแม่อาจจะงอแงเดี๋ยวแม่จะรำคาญเขาเปล่าๆแม่ไปอยู่กับพี่หนึ่งสิคะ
เลยเลยครับ
เฮ้ยไอ้สองพูดอะไรเนี่ย ที่อยู่คอนโดแค่จะตาย แม่ไปอยู่ไม่ได้หรอกอึดอัดแย่
ก็ว่าแล้ว ไม่มีใครอยากอยู่กับฉันหรอก เพราะอย่างนั้น ปล่อยให้เขาหญิงอยู่อย่างนี้ต่อไป อยู่กับผีก็ยังดีกว่าอยู่คนเดียวไม่ใช่หรอ แม่ ไม่ต้องไปหาพ่อมดหมอผีที่ไหนมาไล่เขาหญิงทั้งนั้น ปล่อยให้เขาหญิงอยู่กับแม่อย่างนี้ต่อไปแหละ ถ้าพวกแกสองคนกลัวนะ ก็ไม่ต้องกลับมา หรือจะคิดจะทำอะไร ก็รอให้ฉันตายซะก่อน แกหมด พระยิน ค่ะ ถือผิดถือว่า